คือมีพื้นที่ที่ทางอิสราเอลเนี่ยประกาศเป็นพื้นที่ปิดทางทางทหารหมายถึงว่าไม่ใช่แค่ทำงานไม่ได้นะอยู่อาศัยก็ไม่ได้ก็คือพื้นที่ที่อันตรายมากๆเป็นพื้นที่ที่มีการสู้รบมีสงครามอยู่นั่นเองแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือแรงงานเอ่อนายจ้างของอิสราเอลเนี่ยฮะบางคนเนี่ยใช้วิธีก็คือเพิ่มเพิ่มค่าแรงหรือว่าบางทีก็คือใช้วิธีอย่างเงี้ยให้แรงงานเนี่ยแอบเข้าไปทำแป๊บๆแล้วก็ออกมาแป๊บๆแล้วก็ออกมาในที่สุดเนี่ยมันก็ทำให้แรงงานเสียชีวิตซึ่งสี่ในเจ็ดเนี่ยเป็นคนไทยด้วยนะครับมาดูความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองในบ้านเรากันบ้างนะครับคุณผู้ชมจับตามองไปที่ประเด็นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แถลงนโยบายไว้ด้วยทีนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านฝ่ายค้านนะคุณพริษฐ์วัชรสินธุคุณไอติมสสบัญชีรายชื่อแล้วก็โฆษกพรรคประชาชนออกมาบอกว่าถ้าหากรัฐบาลยังทำตามแผนเดิมไปเนี่ย
อืม อืม
เชื่อว่าไม่สามารถจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ทันใช้ก่อนเลือกตั้งครั้งหน้าเลือกตั้งครั้งหน้าถ้ารัฐบาลอยู่ครบเทอมก็จะเกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถูกไหมฮะแต่อันนี้ทางพรรคเพื่อไทยล่าสุดก็ออกมาให้ความเห็นกับเรื่องนี้นะครับบอกว่าคือการที่จะบอกว่าโอ๊ยทำไม่ทันแน่นอนเนี่ยเป็นการด่วนสรุปจนเกินไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลไม่ได้ละเลยแต่ว่าติดตามเรื่องการทำรัฐธรรมนูญใหม่อย่างใกล้ชิดแต่การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้พี่น้องประชาชนก็สำคัญไม่แพ้กันเพราะฉะนั้นจึงต้องเดินหน้าควบคู่กันไปครับ คุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยได้พูดถึงกรณีที่คุณพริษฐ์วัชรสินธุสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคประชาชนซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองการสื่อสารมวลชนและการมีส่วนร่วมของประชาชนสภาผู้แทนราษฎร ออกมาให้สัมภาษณ์ระบุว่าถ้าเดินหน้าตามแผนแก้รัฐธรรมนูญไปตามเดิมเนี่ยไม่สามารถทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้มาทันใช้เลือกตั้งครั้งหน้าแน่นอนเพราะฉะนั้นก็จี้เลยว่ารัฐบาลเนี่ยต้องคิดแผนใหม่ คุณอนุสรณ์บอกอย่างนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยขอยืนยันก่อนว่าทั้งรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยมีความประสงค์อยากให้การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประสบความสำเร็จตลอดเวลาที่ผ่านมาทั้งรัฐบาลทั้งพรรคเพื่อไทยก็ติดตามและประเมินสถานการณ์กระบวนการในการทำรัฐธรรมนูญทั้งระบบอย่างใกล้ชิดแล้วก็อยากให้มันเป็นไปตามแผนงานของรัฐบาลที่ได้เคยประกาศนโยบายไว้เพราะฉะนั้นณตอนนี้เนี่ยมองว่ายังเร็วเกินไปที่จะด่วนสรุปว่ายังไงก็ไม่ทันเลือกตั้งปี เจ็ดสิบ อย่างไรก็ตามว่ากันตามตรงนะการที่จะไปแก้รัฐธรรมนูญในหมวดใหญ่ๆเช่นในมาตรา สองร้อยห้าสิบหก หรือว่าการจะมาจัดทำใหม่ทั้งฉบับเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยไว้แล้วว่าต้องทำประชามติก่อนดังนั้น กุญแจดอกสำคัญก็คือจะต้องมีพระราชบัญญัติประชามติฉบับใหม่ออกมาฉบับปัจจุบันมีปัญหายังไงฉบับปัจจุบันก็คือการผ่านประชามติจะยากมากเพราะว่าติดล็อกสองชั้นนะฮะในการติดล็อกสองชั้นเนี่ยทางฝั่งสสทุกพรรคก็มีความเห็นร่วมกันก็คือแก้ให้เป็นเสียงข้างมากชั้นเดียวพอ ทีนี้พอผ่านกฎหมายชั้นสสสามวาระไปแล้วเนี่ยไปชั้นสวสวไม่เอาด้วยสวคว่ำกลับมาให้เป็นสองชั้นเหมือนเดิมพออย่างนี้เนี่ยก็เลยเท่ากับว่าสองสภาเห็นไม่ตรงกันขั้นตอนก็มาอยู่ที่ณปัจจุบันคือตั้งคณะกรรมาธิการร่วมนะครับทีนี้สุดท้ายนะถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยฝั่งสวก็ยังยืนตามเดิมฝั่งสสก็ยังยืนตามเดิมหาทางออกไม่ได้จะทำยังไงตามกฎหมายบอกว่าให้เว้นไว้หนึ่งร้อยแปดสิบวันหลังจากนั้นเอาตามสสนะทีนี้ถ้าเป็นอย่างนั้นเท่ากับว่าเราจะต้องมีช่วงเวลารอทิ้งเปล่าๆหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็คือหกเดือนเลยนะครับคุณอนุสรณ์ก็บอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีทางอื่นเช่นสองฝั่งสามารถประนีประนอมกันได้แสวงหาทางออกร่วมกันได้ก็จะทำให้การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยเดินหน้าได้ตามแผนไม่สะดุดไม่ช้ายืนยันว่าขณะนี้คณะผู้บริหารของรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยไม่ได้นิ่งนอนใจมีการตั้งคณะทำงานขึ้นมาทั้งในส่วนของรัฐบาลและของพรรคเพื่อมาติดตามสถานการณ์เกาะติดเรื่องนี้โดยเฉพาะนะฮะแต่ก็ต้องยอมรับว่าไทยเราไม่ได้มีโจทย์หลัก เป็นเรื่องทางฝ่ายการเมืองอย่างเดียวเรายังมีเรื่องเศรษฐกิจด้วยดังนั้นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็สำคัญแต่การแก้ไขปัญหาปากท้องให้ประชาชนก็สำคัญไม่แพ้กันจึงต้องเดินหน้าควบคู่กันไปอย่างไรก็ตามการยึดการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องเน้นเรื่องยึดโยงกับประชาชนให้มากที่สุดเรื่องการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนต้องละเอียดรอบคอบที่สำคัญคือต้องระมัดระวังไม่ให้ถูกนำไปบิดเบือนจนกลายเป็นชนวนชนวนเหตุที่ทำให้เกิดความขัดแย้งรอบใหม่ขึ้นในสังคมครับ